สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมสองสามสี่บารมีบอนบอนที่สวยตะปกของแท้มาแล้วจ้าบอนที่สวยราคาคุ้มค่าจนคุณคลุ้มคลั่งจะส่งมาเหมาไปรษณีย์ห้าสิบบาทส่งด่วนจีไปรษณีย์จากสามต้นส่งฟรีมีเงินปลายทางให้นะครับผมสนใจโทรไลน์ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเบอร์โทรด้านล่าง นี้จ้ะพี่ๆไม่รีรอและไม่รีรอเอ้ยไม่รีรอและไม่รอรี <laughs> ไม่รอรีและไม่รีรอเริ่มกันเลยจ้ะพี่เริ่มกันที่เทวีสุริยาหน้าสวยหน้าหวานสวยหวานฉ่ำต้นนี้เทวีสุริยาสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะกระถางหกนิ้วด่างสวยๆหวานฉ่ำหวานฉ่ำกันเลยต้นนี้เนาะ ฟอร์มกอไปคู่ครับพี่อุสามณีมีสองต้นในกระถางนะครับผมเริ่มกัดเม็ดสีมาแล้วเด้ออุสามณีสองร้อยบาทจะมีสองต้น กระถางหกจะสองต้นในกระถางเนาะฟอร์มกอเอาไปเรียงฟอร์มกอกันอุสามณีอุสามณี ต้นนี้น้องเก้าทับครับพี่เก้าทับด่างน้อยแต่ด่างนะเลี้ยงนอกตู้ได้นะครับพี่ด่างๆแบบนี้เนาะ เก้าทับกระถางหกนิ้วหนึ่งร้อยบาทจ้ะ เก้าทับลบละครั้งชนะเราร้อยครั้งนะเพราะเรามีเก้าทับครับผม ต้นนี้อ่าพระยาดำรงพระยาดำรงจะชื่อว่าพระยาดำรงราชานุภาพป้ายสวยๆเลยหนึ่งร้อยบาทเช่นกัน อ่ะต้นนี้ลูกสาวนครนะครับผมเป็นลูกไม้นะพี่เนาะเอามาผ่าจะเป็นลูกสาวนครชัยศรีจะด่างขาวแล้วก็ด่างชมพูอมม่วงแล้วก็มีเม็ดแดงมาเนาะต้นนี้เนาะลูกสาวนครชัยศรีครับพี่นี่เลยไม้ด่างสามร้อยห้าสิบบาทกระถาง หกนิ้ว ใบหอกด่างสวยครับพี่ด่างขาวใบใหม่เปิดเหลืองทองมาและต้นนี้ชื่อว่าเพชรภูผานะครับผมเพชรภูผาเนาะ ใบหอกด่างขาวเรืองทองสองร้อยบาทจากเพชรภูผา เพชรพระนครด่างสวยๆรอดใหม่ก็นี่เลยผมสองข้างนี่พี่ดูหลอดใหม่ข้างในข้างในเห็นไหมตรงกลางแดงเจ็ดแดงแป๊ดแดงแปะเอามาเลยอะ เพชรพระนครนี่เลยสวยสวยจ้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเพชรพระนคร ด่างอย่างจึ้งเลย ลิ้นมังกรไฟใบกาบครับพี่บอลกาบบอลกาบลิ้นมังกรไฟมีสองต้นในกระถางนะครับสองต้นในกระถางเด้อบอลกาบลิ้นมังกรไฟตอนโตกัดแดงสวยมากหนึ่งร้อยบาทจ้ะลิ้นมังกรไฟ เทวาสุริยันไม้ใหม่ด่างสวยๆครับพี่แนะนำแนะนำหลอดใหม่ก็ด่างสวยออกมาเลยเทวาสุริยันสามร้อยห้าสิบบาทกระถาง หกนิ้ว มหาราชจะป้ายสวยๆต้นนี้เลยมหาราชหนึ่งร้อยบาทกระถางหกเช่นกันจ้ะฟอร์มกำลังฟูล้นกระถางหกเลยมหาราช สบายแพรนี่เลยใบหอกด่างสวยๆครับพี่ใบใหม่เปิดออกส้มทองเลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่เลยสบายแพร ด่างสวยๆใบหอกด่างสวยครับพี่ไม้ใหม่สบายแพรต้นนี้สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะกระถางหกล้นๆเด้อต้นใหญ่ ด่างสวย ใบหอกจ้าใบหอกด่างม่วงสวยๆไม้ใหม่ต้นนี้ชื่อว่าเท้าทองอินนะจ๊ะพี่จ๋านี่เลยด่างม่วงมาแล้วสวยๆครับผมใบหอกด่างม่วงกระถางหกนิ้วสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ปราสาทเพชรด่างสวยๆครับพี่มีตรงนี้เดี๋ยวขึ้นให้เราสักสามต้นแล้วกันแจ่มๆสวยๆตรงนี้ล้นกระถาง ห้าจุดห้า นะครับผมฟูๆเลยปราสาทเพชรโอ้ต้นนี้หลอดใหม่ก็ป้ายแดงออกมาเลยจ้ะปราสาทเพชรป้ายสวยๆเลยสามร้อยบาทจ้ะต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งนี่เลย ต้นที่หนึ่งปราสาทเพชรสามร้อยบาทสวยๆปราสาทเพชรสามร้อยบาทต้นที่สองจ้ะต้นที่สอง งามๆเช่นกันและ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 ปราสาทเพชรต้นที่สามจ้ะ สวยแจ่มจึ้งครับพี่ต้นนี้นี่เลยปราสาทเพชรสามร้อยบาทจ้าต้นที่หนึ่งสองสามเลือกได้เลยได้ไม้สวยตรงปกของแท้แน่นอนจ้า มณีสาดแสงนี่เลยจ้าไม้สวยๆด่างอ่าหลากสีนะพี่นะจะมีตอนช่วงเล็กเขาจะมีด่างขาวมาอ่าด่างขาวปุ๊บขึ้นชมพูชมพูเสร็จปุ๊บ ขึ้นออกส้มทองแล้วก็ออกแดงๆแบบนี้จ้ะนี่เลยมณีสาดแสงสาดลงตรงกลางใจหันแนะสวยๆไม้ใหม่ไม้แร ฝากไว้ด้วยจ้ะต้นนี้กระถางหกนิ้วไม้ใหม่มีดแรกครับพี่แบ่งเลยมณีสาดแสง หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ กระถางหกฟูล้นๆนะครับผมไม้ใหม่มีดแรกเด้อมณี สาดแสง เป็นไม้ที่ใบแข็งก้านแข็งครับพี่ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำนะครับโตมาก็ ใบว่าตั้งสระสรวยสวยเลย การแข็งโป๊กอ่า ด้านในทองสยามครับพี่ไม้เหลืองทองด่างกระจายสวยๆทองสยามสามร้อยห้าสิบบาทกระถางหก ล้นฟูจ้า สยามนฤมิตครับพี่สยามนฤมิตเนาะนี่เลยจ้ะสวยๆ ป้ายแจ่มๆสยามนฤมิตกระถางหกนิ้วครับผมฟูกำลังล้นเจ็ดร้อยบาทจ้ะ สยามสยามสยามนฤมิต ด้านในเดี๋ยวผมดูด้านในก่อน อ่ะต้นด้านในก็นี่เลยครับพี่ อันนี้ป้ายลึกเลยป้ายป้ายลึกป้ายป้ายเยอะเลยอ่ะสยามนฤมิตครับพี่ต้นที่สองเนาะกระถาง หกนิ้วเจ็ดร้อยบาทจ้ะสยามนฤมิตต้นที่สองต้นที่สอง เสียงบางฮะจะอาจจะอ่าอื้ออื้ออึ้งหน่อยนะพี่นะเพราะว่า ทั้งวันเลยเมื่อวานเนี้ยแดดแบบแดดเปรี้ยงเลยพอตกกลางคืนนะพี่ฝนตกผมน็อกอากาศเลยนี่เลยคนหรือกุ้งฮะแต่ <laughs> ผมน็อกอากาศเลยจากร้อนๆมาเจอเย็นครับพี่มันจะอื้ออื้ออึ้งหน่อยโอ้ย แดดมาเจอฝนแบบไม่ทันตั้งตัวนะพี่นะข้ามกลางคืนแบบจากร้อนจัดมาเจอเย็นอ่ะต้นนี้ครับพี่ใบหอกดำแดงจ้ะใบหอกดำแดงอ่ะกิจอสูรกิจอสูรสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ดำแดงสวยๆนอกตู้ได้ในตู้ก็ดีในตู้ก็ดีนอกตู้ก็ได้ครับผม ไม้ชอบแดดครับพี่เลี้ยงได้เลยอัดแดดสบายๆกิจอสูรต้นนี้ ปีศาจแดงปีศาจแดงครับพี่ไม้ด่างไม้ใหม่สวยๆปีศาจแดงสามร้อยห้าสิบบาทจ้า ล้นๆฟูๆกระถางหกครับผมด่างสวยๆเลย ปีศาจแดง ไม้ใบยาวไม้ใบยาวกัดชมพูสวยๆฟอร์มกอแพ็คคู่นะพี่ฟอร์มพุ่มเด้อมีสองต้นในกระถางใครชอบไม้สายหวานใบยาวต้นนี้จ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม พระเจ้าดำรงราชานุภาพต้นที่สองจ้ะหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองพระยาดำรงราชานุภาพ น้ำมังโนนกระถางหกจ้ะต้นนี้น้ำมังโนนต้นนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับผมหน้าด่างชมพูเด้อกระถางหกครับรีฟูฟูจ้ะฟูฟูนะเมืองนนท์อ่ะอสงไขยมีสองต้นในกระถางนะครับผมอสงไขยเด้อฟอร์มกอแพ็คคู่จ้ะพี่พี่กระถางหกนิ้วหนึ่งร้อยบาทเช่นกันจ้ะ อสงไขยฟอร์มกอแพ็คคู่ เพชรจอมทองหน้าสวยหวานฉ่ำหนึ่งร้อยบาทเช่นกันจ้าเพชรจอมทองเพชรจอมทอง ด้านในครับพี่โอ้โห ด่างแจ่มโบ๊ะมากครับพี่ด่างแจ่มโบ๊ะมากเมืองเกาะเกร็ดจ้ะเมืองเกาะเกร็ดกระถางหกนิ้ว หนึ่งร้อยบาทเช่นกันและกันครับพี่ต้นนี้ครับพี่เมืองเกาะเกร็ดเมืองเกาะเกร็ดนี่เลย ธิดาวาลินครับพี่ไม้ป้ายชมพูสวยๆไม้ใหม่เด้อฝากไว้ด้วยไม้สวยหน้าหวานครับพี่นี่เลยป้ายชมพูสวยแจ่มมีชื่อว่าธิดาวาลินสองร้อยห้าสิบบาทครับผมฟอร์มกระถางหก ฟูฟูจ้าสวยๆกันเลยธิดา วาลินจ้ะธิดาวาลิน อ่าต้นนี้ครับผมเทเวศนฤมิตครับผมนี่เลยป้ายสวยๆ แจ่มแจ่มจึงจึงเทเวศนฤมิตหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมเทเวศนฤมิตกระถาง หกเด้อ ด้านในครับผมดาราดาราดารานพรสแฮะดารานพรัตน์ครับพี่ดารานพรัตน์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถางหกเช่นกันจ้า นี่เลยป้ายสวยๆป้ายแจ่มๆเลยดารานพรัตน์ เริ่มกัดสีมาแล้วครับพี่ต้นนี้ชินบัญชรจากกระถางหกนิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ชินบัญชร สวยๆจ้ะ ด้านในเป็นพานทะเลนะครับพี่เริ่มกัดเม็ดชมพูสวยแจ่มแหลมมาแล้วพานทะเลสองร้อยบาทครับผม กระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วพรานทะเล นิยามรักไม้ป้ายชมพูเม็ดแดงสวยๆจากไม้ใหม่จดชื่อกับทางสมาคมสีเรียบร้อยแล้วนิยามรักสองร้อยห้าสิบบาทจ้ากระถางหกนิ้ว เมืองเกาะเกร็ดแผงครับพี่แผงเด้อแผงด่างม่วงแผงด่างม่วงเมืองเกาะเกร็ดต้นนี้จะสามร้อยห้าสิบบาทเกาะเกร็ดเราจะมีหน้าหลักหน้าเดิมคือด่างขาวกับด่างเหลืองทองนะพี่ตอนนี้แผงด่างม่วงจ้ะ นี่เลย ม่วงแจ่มแจ่มม่วงแหลมแหลมมันม่วงมากเออเกาะเกร็ดแผงด่างม่วงสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต้นนี้ลูกของสยามนฤมิตแต่ใบตึงและป้าย แจ่มแจ่มจ้ะต้นนี้ชื่อว่าบางเกิดเกล้านะครับผมกระถางหกนิ้วบางเกิดเกล้าสามร้อยห้าสิบบาทจากกระถางหกนิ้ว ฟูล้นนี่ ใบแบบว่าอ้วนๆเลยนะพี่ใบกลมๆใหญ่ๆสวยๆเลยอ่ะต้นที่หนึ่งแล้วกันครับพี่เดี๋ยวขึ้นต้นไหนอีกต้นหนึ่ง นี่จ้ะบางเกิดเกล้าต้นที่สองครับพี่นี่เลยใบใหม่ตรงกลางนะป้ายสวยลึกเช่นกัน ป้ายสวยป้ายลึกบางเกิดเกล้าสามร้อยห้าสิบบาทต้นที่สอง แหลมสมิลาครับพี่แหลมสมิลาบอลใหม่บอลสวยๆน่าเก็บอีกหนึ่งต้นบอลด่างนะบอลด่างนี่หลอดใหม่มาแล้วจ้ะบอลด่างหน้าสวยๆเก็บอีกหนึ่งต้นแหลมสมิลาสองร้อยห้าสิบบาทจ้า นรินทิพย์นรินทิพย์ไม้ใบหอกด่างฟอร์มพุ่ม ไม่สูงโยงครับพี่ใครที่ชอบไม้ฟอร์มพุ่มบ้าใบต้นนี้จะนรินทิพย์สามร้อยบาทจากกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วต้นที่หนึ่งนะครับผมนรินทิพย์สามร้อยบาทต้นที่หนึ่ง นรินทิพย์สามร้อยบาทต้นที่สองจากต้นที่สอง ใบหอกด่างฟอร์มพุ่มไม่สูงโย่งนรินทิพย์ครับผม เทพพสุธาจ้าเทพพสุธาของอ่าของพี่อะไรนะ ของพี่สมมิตรหรือเปล่าผมผม จำชื่อไม่ได้มีน้องก้อยพูดให้ฟังเมื่อเย็นบอกว่าขึ้นคลิปให้ดูหน่อยผมจำชื่อไม่ได้ขออภัยนะพี่ขออภัยนะครับ <laughs> กราบขอโทษด้วย แต่ว่าเห็นว่าขึ้นให้ดูสองต้นใช่ไหมพี่สองต้นใช่ไหมอ่ะผมผมขึ้นให้ดูแล้วกันของของของพี่ถ้าจำไม่ผิดของพี่สมมิตรหรือเปล่าเดี๋ยวนะน้องก้อยอยู่ไหม น่าจะไปข้างนอกอ่ะสองต้นเนี้ยผมว่าเอาสวยเลยพี่นี่เลยฟอร์มนี้นะพี่เนาะนี่เลยด่างป้ายป้ายสวยเลย อ่าเทพพสุธาเทพพสุธาเนาะถ้ายังไงก็พี่เห็นคลิปแล้วก็โทร ลิงก์กลางมาหาน้องก้อยเลยว่าโอเคเนาะสองต้นที่พ่อค้าขึ้นในคลิปนี่เลยนี่ เทพพระสุธาจ้ะ นี่เลยนะอ่ะผมผมเก็บสองต้นนี้ไว้ให้ก่อนแล้วกันครับพี่ผมเก็บสองต้นนี้ไว้ให้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมขอขึ้นเป็นอีกต้นหนึ่งอ่ะสองต้นนี้นะพี่นะผมวางไว้นี่ก่อนเนาะที่พี่คุยกับ น้องก้อยไว้ถ้าคุยกับน้องก้อยไว้ผมขอขึ้นต้นนี้ครับพี่นี่เลยเทพพระสุธาครับพี่ สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ป้ายสวยๆช่วงนี้เห็นว่ามีกระแสชาวต่างชาติเข้ามาเยอะนะพี่บอนผมบอกเลยว่า โตกันไม่ทันมีลูกค้าหน้าสวนก็เข้ามาขอจะขอเหมาตู้เยอะเหมือนกันนะพี่เนาะเพราะว่าเอาขายส่งนอกรู้สึกช่วงนี้ตลาดบอนสีคึกคักนะครับผมมีจีน อ่าไต้หวันใช่ไหมพี่ มาเลแล้วก็มีเวียดนามที่เข้ามาตีตลาดไทยตอนนี้คือให้ให้ส่งไม้ออกนอกนะพี่ไม้ขาดตลาดมากตอนนี้นะครับผมอ่ะ ก็จะพยายามเร่งอยู่ครับพี่ช่วงนี้หมดหมดร้อนแล้วเบาร้อนได้ฝนมาช่วยหน่อยก็ไม้กำลังเร่งโตแต่ก็โตช้าเหลือเกินอ่ะต้นนี้จ้ะสามร้อยห้าสิบบาทเทพพระสุธานะครับผม นี่เลย ป้ายเหลืองมาแล้วสวยแจ่มแหลมๆเลย มี หนุมานตัวเก้ามาแบ่งอันนี้เป็นไซส์กระถางสี่นิ้วนะจ๊ะพี่ๆเนาะไซส์กระถางสี่นิ้วนะครับนี่เลย ไซส์กระรังโตล้นกระถางสี่สามร้อยห้าสิบบาทหนุมานตัวเก้าครับพี่ไม้ใหม่จดชื่อกระทาสมอมาซามาสามาคมโอ้ยเข้าอ่า จดชื่อเข้ากลุ่มตับรามเกียรติ์นะพี่หนุมานเนาะนี่ หนุมานตัวเก้าหนุมานตัวเก้าฝากไว้ด้วยครับพี่สามร้อยห้าสิบ นี่เลยป้ายเปิดป้ายมาแล้วสวยๆผมขึ้นตัวอย่างตอนโต ให้ดูด้วย หนุมานตัวเก้า งามๆเลยจ้า ไปไปกันต่อครับพี่ต้นนี้ชื่อว่า อ่าเพชรมณีเพชรมณีตอนโตกัดสีสวยมากเลยนะครับพี่นี่เลยกัดแบบกัดแดงแบบแดงทั้งใบเลยนะสวยนะแล้วก็ประเด็นคือมีหน่อแล้วด้วยนี่เลยครับพี่ต้นแม่กำลังกัดสีกัดแดงมาแล้วอารมณ์คล้ายๆพวกสายพระเนตรครับพี่เป็นไม้กัดสีเนาะนี่เลย เพชรมณีสองต้นคู่ในกระถางนี่เลยตอนโตกัดสีสวยมากสองร้อยบาทจ้ะ มีหน่อให้พร้อมเลย เพชรมณี ตอนโตสวยสวยครับพี่กระถางหกนิ้วเด้อ มา ใบ ไผ่ไผ่ขวัญมณีไผ่ขวัญสิริไผ่ขวัญสิริครับพี่ไผ่ขวัญสิรินี่เลย ไม้ป้ายสวยๆน่าเก็บอีกหนึ่งต้นไผ่ขวัญ สิริจ้ะสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ เขียวตัดแดงแดงตัดเขียวไม้ป้ายสวยๆไผ่ขวัญสิริกระถางหกนิ้วสองร้อยห้าสิบบาทจ้า เจ้าขานครับพี่ไม้ใหม่ ป้ายแดงเหลืองทองนี่เลย เขาจะมี ความด่างนะพี่ด่างแดงนี่แล้วก็ป้ายเหลืองทับไม้ทีนะครับพี่เนาะพื้นไม้เขียวเนาะเจ้าขานห้าร้อยห้าสิบบาทจ้ะกระถางหกนิ้วเจ้าขานไม้สวยๆ ตอนโตผมบอกเลยเด่นจัดวางในตู้สวยมากฝากไว้ด้วยครับ อมรอมรฮับเคิงฮับเคิงอมรรัตนโกสินทร์ต้นนี้สวยสุดสวยสองร้อยห้าสิบบาทจ้า อมรรัตน โกสินทร์ ไม้ใหม่มนบางแสนครับพี่มนบางแสนนี่เลย feel นั่งริมเลริมหาดบางแสนท่านแนะว่ากันไปครับพี่ ชื่อคล้ายชื่อเหมือนอะมนบางแสนครับพี่มนบางแสนไม้ สวยๆ สามร้อยบาทกระถางหกนิ้วมนบางแสนครับพี่ไม้น่าเก็บอีกหนึ่งต้นจ้ะ อ่าสนใจต้นไหนกิ้งกลางนะครับพี่ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดนะครับผมสองสามสี่ บารมีบอนนึกถึงบอนสีสวยนึกถึงบารมีบอนเด้อสำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังแวะซ้อมเบิ่งนะครับพี่เนะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า